เฮ้ย แชททักพอดีขอบคุณที่ทักนะคะ เราต้องไปแล้วทุกคนตาท้ายตาท้าย
อะไรหรอ
ได้ได้
โอเค
เออเราเล่นเกิน
ได้
แชททักพอดีขอบคุณนะคะ
เพลินไงเพลิน
เลยแหละ
เล่นนะ
ช่องแชทช่องแชทป้าสุลต่านเยอะอยู่นะถ้ามันเล่นไป อ๋อเหรอคะพันห้าเดี๋ยวเล่นอีกตา
คุ้มคลั่ง เฮ้ย มา
โอเค
สวยครับ
ใช่ใช่
อยู่บนอยู่บนเยอะ
มาแล้วมันตายแล้วมาแล้วตายแล้ว
หกร้อยครับหกร้อยเฮ้ยบ๊อบ
เลยบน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 
Reaper บน Reaper บน
วิ่งไปไหนบ๊อบ
Reaper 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 อยู่บน
Reaper บน
ก็ฟาดเข้าไปสิครับ
<laughs> เราเพิ่งเห็นเราเพิ่งเห็นทุกคนนี้อีกตาอีกตาเขาบอกเขา donate มาให้เราเล่นต่อ
เอาอีกเหรอ
เอาว่ะ
เอาอ่ะ
<laughs> ตาเดียวตาเดียวโอ้
เกมท้ายไม่มีอยู่
อยากเล่นไลฮาร์ด
เกม
จริง
เล่นไลฮาร์ดแล้วแบบ
ไทยไม่มีจริงเออ
เจ็บคอว่ะ
<laughs>
กูเล่
เออเออสุดยอด
ไนซื่อ หนุกว่ะ
เออหนุกว่ะ
โอ้
คันที่สองก็
ว่ะ
ในขณะนี้ขอบคุณมากเลยฮะ
จุด วดวดวด
คนที่อยู่เบื้องหลัง
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันใหม่
บ๊ายบาย
ย
โอเจอจือกัวกันบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
กัวกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบายบาย
ありがとう thank you
Thank you thank you
またね。
มาทาเน่ จะไปจริงๆเหรอ จะปิดเกมแล้วเนี่ย ปิดเกมแล้วเนี่ย ไปปลอมมั้ง <laughs> ไปจริงไปจริง ไปนะทุกคน เออ รีบกดออกเลยเดี๋ยวโดนยื้อ เออ ไปแล้วเหรอ ไปเถอะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ที่มาดูวันนี้แล้วก็มาพิมพ์แชทคุยกันแล้วก็มา donate ให้กันนะคะ เราดูเราดูไฮไลท์เราดูคลิปตัด <laughs> ไอ้ตาหลังๆอ่ะแม่งโคตรมัน แพตตี้มันเกิน แพตตี้แบบ เออ แพตตี้มันเกิน แพตตี้แบบว่า
A few moments later.
พอหอมปากหอมคอเมาท์มอย อืม อืม ก็ถ้าถ้าไม่มีอะไรแล้ว วันนี้ลิงก็จะไปพักผ่อน ด้วยการเล่น Apex <laughs> ด้วยการด้วยการเล่น Apex นะคะ เออ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมทุกคน ไปแล้วนะ <laughs> ไปแล้ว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 บ๊ายบายบ๊ายบายพักผ่อนกันทุกคน ไปเล่นเป็กแล้ว bye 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 เจอกัน stream หน้า อืม แต่ว่าจริง ๆ จริง ๆ คือถึงพักไปวาดอ่ะ ก็พักแบบวันสองวันเงี้ยแหละ ไม่ได้เว้นนานหรอก คือไม่ได้ stream มานานไง ก็คืออันหมายถึงว่า เฮ้ยเราว่าเราว่าเป็นประโยคนี้ใช่ไหมใช่ไหมที่มันเก๊กพูด อืมนั่นสิต้องไปเหรอครับ เออนั่นดิเราต้องไปเหรอวะ
นี่มันบ้านเรานะเว้ย นี่มันบ้านเรา stream เรา โอ บี เอส เราก็กด นี่มันช่องเรานะเว้ย เรายอมให้คนดูมาไล่เราไปหรอวะ
เรายอมได้เหรอ เราคิดว่านะ เราคิดว่าเรายอมไม่ได้เว้ย <laughs> สรุปได้ไปไหม สรุปได้ไปไหม สรุปจะไปไหมครับ ขี้เกียจไล่แล้ว เขาถามอ่ะ <coughs> เขาถามว่าไปไหม ถามว่าไปไหม ไปเว้ย ขอบคุณโดเนทนะคะ เมื่อกี้มีใครอีกอยู่มาแปดปีแล้วไปเถอะ ใครวะ <laughs> ไอคนชื่อฝนกุ้งแม่งโดเนทมาบอกว่าอยู่มาแปดปีแล้วไปเถอะอืม เออ อืม <laughs> คุณโดเนทผิดช่องเปล่า ผิดช่องเปล่าเราผิดช่องนะ เออ ต้องไปโดเนทนั่นแหละรายการคืนคืนเลยวะ รายการคืนคืออะไรนะ คืน คืน คืออะไรวะ เออเออเออ ร้องเพลงเป็นเพราะเลยครับ ลองร้องเพราะๆให้ฟังหน่อยครับ มันบอก ไอ้คน ไอ้คนชื่อไอมูนมันบอกว่าร้องเพลงไม่เห็นเพราะเลย ลองร้องเพราะๆให้ฟังหน่อย เงี้ยวเงี้ยวเราเอาร่างคุณไอรินเสียงหวานมาใหม่สักรอบได้ไหม แต่อันนี้คือเสียงไม่หวานหรอ <laughs> คุณจะบอกว่ารอบนี้คุณเสียงไม่หวานเหรอคะ แมวมาน้องใหม่อู้ใช่ ใช่ไหม แมว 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 ดรามาติก ดรามาติก อันนี้ไหม เยี่ยมันต้องอะไรขนาดนี้วะ เออ
ไอ้หนู เพลงมึงจะบิ้วไปไหน
มาดูแล้วแล้วแล้วมาดูนะ คุณ คุณว่าความเปลี่ยนแปลงคืออะไร คุณคิดว่ามันคืออะไร จริงๆ คือพูดเหมือนเยอะอะ แต่ว่า เราก็แค่ เราก็แค่ยิ้มปิดตาได้นะคะ แค่นั้นแหละ เออ ขอบคุณทุกคน